สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน จัดงานทิพย Life Insurance of the Year สองพันสิบสาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการประกันวันนี้นะครับเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ซึ่งมีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางการเมืองก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของตัวผู้นำรัฐบาลก็คือตัวนายกรัฐมนตรีรักษาการนะครับก็มีเหตุจะต้องพ้นจากตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ดีหรือแม้กระทั่งปปชนะครับซึ่งมีดาบหนึ่งดาบสองนะครับลงมาในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์การเมืองเวลานี้ถือว่า เดินเข้าไปสู่จุดเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะในส่วนของปัญหาเรื่องของที่จะเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลยิ่งลักษณ์กับกลุ่มที่เห็นต่างนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการเมืองเวลานี้จะลุกลามบานปลายใหญ่โตไปถึงขนาดไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของภาคธุรกิจประกันนะครับก็ยังจะคงเดินหน้าต่อไปนะครับเนื่องจากยังมีภาระผูกพันระหว่างทั้งผู้เอาประกันและก็บริษัทผู้รับประกันต่างๆนะครับรวมไปถึงสิ่งที่ยังมีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันของเรานะครับก็คือเรื่องของการทำประกันในรูปแบบต่างๆนะครับก็ยังมีรายละเอียดที่จะต้องมาว่ากันในเรื่องของสินค้าใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะค่ายไทยประกันชีวิตปีนี้นะครับรู้สึกจะเครื่องร้อนนะครับยังเดินหน้าออกกรมธรรม์รูปแบบใหม่ๆสู่ตลาดอยู่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกัน แต่ว่าประเด็นแรกที่อยากจะกล่าวถึงวันนี้นะครับก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของ ปัญหาเรื่องการทำ bancassurance ของธนาคารพาณิชย์ ก็พูดกันต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์นะครับมีทั้งคำเตือนมีคำท้วงติงมีทั้งการออกกฎเหล็กไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแม้แต่ทางคปภ.เองนะครับก็พยายามที่จะลดปัญหาการร้องเรียนต่างๆที่เกิดขึ้น อันเนื่องมาจาก การที่ธนาคารพาณิชย์นะครับมีการ ออกนโยบายให้พนักงานนะครับขายประกันพ่วงสินเชื่ออะไรในรูปแบบต่างๆนะครับ แต่ว่าล่าสุดแม้ว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีการออกกฎเหล็กไปแล้ว สองถึงสาม ข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเอารายชื่อในฐานข้อมูลลูกค้าของธนาคารธนาคารพาณิชย์ไปให้กับบริษัทในเครือซึ่งทำธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในการที่จะให้พนักงานขายของประกันนะครับทำ telemarketing ซึ่งก็เป็นการรบกวนนะครับลูกค้าซึ่งบางทีก็อาจจะไม่สะดวกคุยหรืออาจจะไม่ว่างหรือจะเป็นอยู่ในช่วงเวลาทำงานต่างๆก็เกิดประเด็นร้องเรียนเกิดขึ้นนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของความได้เปรียบของธนาคารพาณิชย์ซึ่งมีความใกล้ชิดกับลูกค้าแล้วก็ มีความผูกพันในเรื่องของทางด้านธุรกรรมทางการเงินนะครับซึ่งมันก็มักจะมีการสร้างเงื่อนไขอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าอยากจะให้มีการอนุมัติสินเชื่อในวงเงินเท่านั้นเท่านี้หรือจะให้อำนวยความสะดวกในการอนุมัติสินเชื่อราบรื่นขึ้นก็อยากจะแนะนำให้ซื้อประกันพ่วงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นสูตรสำเร็จที่เกิดขึ้นในการทำธุรกรรมทางการเงินทั้งธนาคารพาณิชย์และก็ประกันภัยมีมาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับ ปีก่อนก็เริ่มมีการร้องเรียนแล้วก็มีการทักท้วงแล้วก็มีการออกมาปรามกันอยู่ระยะหนึ่งแต่หลังจากนั้นนะครับก็ยัง เหมือนเดิมๆรูปแบบเดิมๆก็ยังกลับมาอีกนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางฝ่ายธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการเชิญผู้บริหารธนาคารมาพูดคุยอะไรต่างๆแต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าหลังจากที่ ธนาคารแห่งประเทศไทย มีประกาศออกกฎเหล็ก สองสาม ข้อที่ว่านั้นนะครับก็คือทั้งเรื่องของการห้ามพ่วงประกันไปกับสินเชื่อสองก็คือให้มีการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนให้ลูกค้าสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจนถูกต้อง แล้วก็สามในเรื่องของการที่จะเอาฐานข้อมูลลูกค้านะครับไปสนับสนุนการขายให้กับบริษัทประกันในเครือต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดูจะเป็นชัดเจนแล้วว่าจะเป็นนโยบายที่แบงก์ชาติห้ามอย่างเด็ดขาดนะครับ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ยังปรากฏอยู่หลังจากมีการออกกฎเหล็กสามข้อที่ว่านี้ไปแล้วนะครับก็ยังมีการที่จะเขาเรียกว่าบังคับซื้อประกันต่อนะครับในลักษณะซึ่ง ลูกค้าอาจจะไม่รู้เรื่องหรือจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็แล้วแต่แต่ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไปนะครับโดยอาศัยการหักเงินในบัญชี ผ่าน ในเรื่องของเงื่อนไขการทำบัตร เอ ที เอ็ม รูปแบบต่างๆที่เป็น debit card นะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการทำบัตร เอ ที เอ็ม หรือ debit card นะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าที่ผ่านมานะครับมันก็จะมีการเสียค่าธรรมเนียมการทำบัตร ทีนี้การเสียค่าธรรมเนียมการทำบัตรนะครับในประเภทนี้นะครับอย่างธนาคารไทยพาณิชย์เขาก็มีการพูดชัดว่าบัตร เอ ที เอ็ม รูปแบบเดิมๆจะมีการยกเลิกเพราะฉะนั้นถ้าจะทำบัตร เอ ที เอ็ม ไทยพาณิชย์ก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมแต่ค่าธรรมเนียมนี้เป็นค่าธรรมเนียมซึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของ การชำระเบี้ยประกันนะครับอุบัติเหตุรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งที่ผ่านมามันก็เท่ากับว่าคนที่จะทำบัตร เอ ที เอ็ม ที่เรียกว่าบัตรแพลตินัมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบัตร debit card นะครับก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมก็คือเสียค่าเบี้ยประกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นโจทย์อีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าคล้ายๆกับว่าเป็นการบังคับซื้อประกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเมื่อสิ้นสุดหนึ่งปีนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งโดยเฉพาะ ในกฎระเบียบหลักเกณฑ์ของคปภ.ก็กำหนดชัดเจนว่าจะต้องถามความสมัครใจของลูกค้าก่อนว่ายินยอมที่จะต่ออายุกรมธรรม์หรือไม่นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเวลานี้มันกลายเป็นว่า เมื่อครบกำหนดระยะเวลาครบรอบหนึ่งปีเป๊ะนะครับรุ่งขึ้นอีกหนึ่งวันก็จะมีการหักเงินในบัญชีของลูกค้าโดยอัตโนมัติ ทั้งที่ลูกค้าเองก็ยังไม่ทราบว่าจะครบอายุกรมธรรม์นะครับการทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้หรือไม่อย่างไรนะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็นโจทย์ใหญ่ซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะว่าฐานผู้ใช้บัตร เอ ที เอ็ม เฉพาะธนาคารไทยพาณิชย์ก็นับหลายล้านคน ถ้าจะมีการหักเงินเขาโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า นั่นก็หมายความว่าเป็นการบังคับในการซื้อประกันนะครับซึ่งถือว่าผิดในเรื่องของกฎระเบียบหลักเกณฑ์ในการทำประกันภัยขณะเดียวกันในส่วนของธนาคารพาณิชย์เองก็จะต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหรือกฎหลักเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ถ้าทุกธนาคารใช้นโยบายเดียวกันนี้หมายความว่าลูกค้าที่มีเงินอยู่ในบัญชีแล้วถูกหักไปแล้วไม่มีการแจ้งให้ทราบว่าหักไปด้วยเหตุอะไร กว่าจะรู้ก็เมื่อมีการสอบถามไปยังธนาคารนะครับมารู้เอาทีหลังอย่างนี้หนึ่งลูกค้าเสียความรู้สึกแน่นอนสองก็คือเป็นการกระทำซึ่งละเมิดสิทธิ์ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ธนาคารพาณิชย์หลาย ทุกๆธนาคารพึงระวังนะครับโดยเฉพาะไทยพาณิชย์มีข่าวเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วแล้วก็ควรที่จะต้องรีบแก้ไขปรับปรุงเสียนะครับเพราะว่ามิฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดการประท้วงเกิดอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับก็ไม่อยากให้มันลุกลามบานปลายใหญ่โตไปขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็ถือโอกาสฝากเตือนไปยังธนาคารไทยพาณิชย์รวมถึงธนาคารอื่นๆด้วยถ้าใช้วิธีการแบบเดียวกันนี้นะครับก็น่าจะทำความเข้าใจกับลูกค้าให้ชัดเจนเสียก่อนว่าจะขอต่ออายุกรมธรรม์นะเสียเวลาคุยกันสักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับอย่าไปใช้วิธีอย่างนี้เดี๋ยวมันจะทำให้เกิดผลกระทบไปทางระบบนะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่วันนี้ก็เอามาตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆนะครับก็อยากมาโฟกัสในส่วนของ ค่ายไทยประกันชีวิตบ้างนะครับซึ่ง ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ได้ partner นะครับ กลุ่มประกันชีวิตรายใหญ่จากญี่ปุ่นเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นนะครับเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญนะครับ การเปลี่ยนแปลงการดำเนินนโยบายเชิงรุกทางการตลาดของไทยประกันชีวิตเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็แคมเปญออกมาแต่ละบกแต่ละตัวนะครับค่อนข้างแรงๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นไม่เคมีคืนตั้งแต่ของประกันชีวิตที่ออกมาในล็อตแรกรวมไปถึงพี่ช้างคืนให้ของบริษัทไทยประกันภัยกรณีเรื่องของการประกันภัย อุบัติเหตุรถยนต์ ประกันภัยประเภทหนึ่งต่างๆซึ่งอันนี้ก็ปีแคมเปญซึ่งได้รับการตอบรับนะครับจากประชาชนค่อนข้างอุ่นหนาฝาคั่งทีเดียวนะครับ แต่ว่าไทยประกันชีวิตก็คงไม่ได้อยู่แต่เพียงแค่นี้นะครับยังมี การพัฒนาระบบซอฟต์แวร์เทคโนโลยีหรือ ระบบการที่จะ บริการสำหรับผู้เอาประกันในรูปแบบต่างๆด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยหลากหลายทีเดียวนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่ว่านี้เขาเรียกว่า เอ็ม ซี เอ นะครับก็คือ Mobile Cyber Agent ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่รองรับการเสนอขายและบริการข้อมูลผ่านแท็บแท็บเล็ตและก็สมาร์ทโฟนช่วยอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลที่มีความสำคัญในด้านการบริหารงานขาย แล้วก็รวมถึงสามารถค้นหาความต้องการและและบริหารข้อมูลผู้เอาประกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนทางการเงินการค้นหาแบบประกันที่ตรงใจการคำนวณเบี้ยประกันเพื่อนำเสนอผู้เอาประกันที่สนใจได้ หากผู้เอาประกันสนใจทำประกันก็สามารถสมัครผ่านระบบที่เรียกว่า e-application นะครับตรงนี้จะชำระเบี้ยประกันโดยบัตรเครดิตผ่านระบบที่เรียกว่าไทยประกัน Quick Pay นะครับซึ่งร่วมมือกับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับนี่ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่รองรับกับทั้งด้านการขายด้านด้านการชำระเงินด้านการที่จะไป search ดูนะครับกรมกรมธรรม์รูปแบบต่างๆที่ตรงใจรวมถึงการหาหาข้อมูลในด้านการ รองรับที่ปรึกษาทางการเงินอีกด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ไทยประกันประกาศชัดว่าจะระดม นักรบไซเบอร์นะครับก็เรียกว่าตัวแทนไซเบอร์ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ชีวิตรองรับกับการ บุกเบิกตลาดที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้านะครับก็จะเป็นรูปแบบการขายซึ่งจะใช้ ระบบดิจิตอลล้วนๆนะครับซึ่งกำลัง เรียกว่ารองรับกับ นวัตกรรมทางด้านสื่อสารที่กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเวลานี้นะครับขณะเดียวกันก็จะมีการออกเขาเรียกว่ากรมธรรม์ใหม่ประเภทจ่ายเบี้ยครั้งเดียวหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือที่เรียกกันว่า Single Premium นะครับก็คือกรมธรรม์ประเภท ห้าทับหนึ่ง ซึ่งให้ผลตอบแทน ไอ อาร์ อาร์ นะครับ สามจุดสี่ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับตรงนี้เขาก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะมี เบี้ยนะครับที่รับที่ในออกในแคมเปญนี้นะครับในช่วงปีนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับนี่ก็เป็นรายงานความเคลื่อนไหวเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับในประเด็นหลักๆที่กล่าวไปในตอนในตอนต้นรวมถึง การที่จะมาโฟกัสการเคลื่อนไหวของไทยประกันชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอพอสังเขปในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเนื่องจากวันนี้คุณอนุสรณ์ไม่ได้มาจัดรายการร่วมกับผมด้วยเหตุที่ว่าไปจัดงานไปร่วมงานในงาน Money Expo นะครับที่ เมืองทองธานีนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปติดตามภาพบรรยากาศงาน Money Expo นะครับซึ่งก็มีทั้งบริษัททั้งประกันภัยประกันชีวิตรวมถึงธนาคารสถาบันการเงินต่างๆมากมายรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือก บี วัน
อยากสุขภาพดีสวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บี วัน เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับมดลูกค่ะคนที่ว่ามีลูกแล้วอาจจะหย่อนคล้อยถ้าทาน บี วัน ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะแล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดีแล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบจ่อโละขายตรงยาแผนโบราณอ้างไฟบังคับจัดระเบียบขายตรงคปภ.สั่งล้างบางประกันนอกรีด ตุนเงินกองทุนรับมือบริษัทล้ม